กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ SET Index ปิดตลาดนั้นหลุดระดับ 1,600 จุดลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้ซิกแซกฟันปลาค่ะ แต่ว่าวันนี้หลุดแนวรับที่ระดับ 1,590 จุดลงมาด้วยลงมาค่อนข้างจะลึกกว่าเพื่อนเลยนะคะ ลงมาค่ะ ติดลบลงมาถึง 9.33 จุด 1,589.33 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายกระโดดขึ้นมาปิดที่ 66,000 ล้านบาทนะคะ 5 อันดับหลักทรัพย์ค่ะ True ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ 14.30 บาทค่ะ Advance กับ InTouch ย่อลงไปนะคะ ตามข่าวเรื่องของความล่าช้าการประมูล 4G S11 ค่ะ ขึ้นมาเทรดวันนี้วันแรก IPO บวก 200% Ceiling เพดานเลยนะคะ ส่วน SEN ค่ะก็ปรับตัวขึ้นมาอีก 10% นะคะสำหรับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่เซ็ตดูเหมือนว่า 1,600 จะกลายเป็นแนวต้านซะแล้วแบบนี้นะคะ ต้องกำหนดยังไงกันดีค่ะ ช่วงนี้พูดคุยอีกหนึ่งมุมมองของนักวิเคราะห์นะคะ กับทางด้านของผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ คุณประกิต สิริวัฒนเกตุค่ะ คุณประกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ดัชนีหุ้นไทยลงมาค่อนข้างจะลึกนะคะ มีปัจจัยอะไรกดดันบ้างคะ
ก็คงเป็นกลุ่มพลังงานกลุ่มธนาคารพาณิชย์กลุ่มสื่อสาร
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็มีข่าวลบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนประมูล 4G นะครับซึ่งก็เป็นข่าวที่ทุกคนไม่ค่อยอยากจะฟังเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อดีของข่าวนี้ก็คือว่าพอมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวมาโดยตลอดเนี่ยก็เท่ากับว่าการลงของกลุ่มสื่อสารในวันนี้น่าจะซึมซับทุกอย่างไป นะครับโอกาสที่จะลงต่อเนี่ยมันก็จะมีน้อยลงนะครับแล้วก็จะมีภาพของการฟื้นตัวเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวดึงทั้งตลาดขึ้นมาก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ดูแล้วแนวโน้มของการปรับตัวลดลงนะคะ น่าจะลงไปลึกขนาดไหนคะ ต่อเนื่องขนาดไหนคะ สำหรับเซ็ต
คือในส่วนการปรับลดลงในส่วนของเซ็ตเนี่ยการลงวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเห็นภาพการเคลื่อนไหวเนี่ยมันดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นการค่อยๆซึมลงมาเรื่อยๆตลอดทั้งวันนะครับไม่มีจังหวัดไหนเลยที่เทลงมาอย่างรุนแรงและรวดเร็วครับพอมันซึมๆลงมาแบบนี้กำลังสะท้อนว่าใครที่อยากขายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาจจะได้ขายไปกันค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันมีแรงซื้อมารอรับตลอดเวลาดังนั้นคนอยากขายก็ขายไปเรื่อยๆนะครับคนซื้อก็กล้าซื้อรับนะครับอาการแบบนี้เนี่ยก็เชื่อว่าถ้าแรงขายหมดนะฮะมันก็มีโอกาสที่จะตีกลับได้ไม่ยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสภาวะของเซ็ตที่ลงแบบซึมๆเนี่ยโอกาสซื้อตัวมีสูงสิ่งไรก็ตามเนี่ยถ้าพรุ่งนี้มันเกิดกรณีฉุกเฉินเช่นเปิด แกลบด้านล่างลงมาคือเปิดแกลบที่เปิดตัวรับระดับที่มันต่ำกว่า1585เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ไม่ดีนะครับแต่ผมคิดว่าโอกาสเกิดขึ้นน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้แนวรับจะอยู่ที่บริเวณไหนคะสำหรับรอบสัปดาห์นี้
คืออย่างที่ได้แจ้งไปนะครับเมื่อตอนต้นสัปดาห์ว่าภาพของเซ็ตเนี่ยมันดูน่ากลัวสำหรับผมนะครับผมก็ยังคิดว่ายังมีโอกาสลงทดสอบสักประมาณ 1,583 1,570 จุดอยู่นะครับอันนี้เป็นความเสี่ยงที่รออยู่เพราะฉะนั้นมันอาจจะดูกันที่วันพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้เปิด
ค่ะ
ระดับเปิดของดัชนีเนี่ยต่ำกว่า 1585 ก็ชัดเลยนะครับแต่ถ้าโอเคพรุ่งนี้มีการภาพการ
ค่ะ
rebound เนี่ยเราก็คงต้องมาติดตามดูเรื่องของแนวต้านเป็นหลักมากกว่าเช่นที่ระดับ 1,105 จุดเนี่ยดัชนีสามารถผ่านขึ้นไปได้หรือไม่ถ้าผ่านได้ทุกอย่างก็จบนะครับแต่ถ้ายังผ่านไม่ได้ก็ยังมีโอกาสลงกลับลงมาอีกอยู่ดีนะครับ
ค่ะอย่างนี้มีโอกาสที่จะมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนแบบไหนคะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ไหมคะ
กลยุทธ์การลงทุนยังเหมือนเดิมนะครับคือโฟกัสไปที่หุ้น high dividend เป็นหลักนะครับเราก็พยายามลดพอร์ตให้เหลือประมาณสัก
ค่ะ
50-60% นะครับเน้นทางด้านหุ้นปันผลเป็นหลักมากกว่านะครับซึ่งผมก็ยังคงเหมือนเดิมว่ายังชอบ ASK นะครับเพราะตั้งแต่ที่แชร์มาก็ยังขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ยังเป็นหุ้นที่จ่ายปันผล 6-7% นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แรงต่ำมากถ้าเทียบกับธานีนะครับ
ค่ะตัวของ ASK นะคะค่อนข้างจะแข็งแกร่งสวนกับเซ็ตวันนี้นะคะ 23.40 บาทนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในด้านของพื้นฐานเป็นยังไงบ้างคะ
ในด้านของพื้นฐานถือว่าชอบมาก นะครับก็คือกำไรในงวดไตรมาส 4เนี่ยก็คาดว่าน่าจะประกาศออกมาก็พีคขึ้นมานะครับก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับจากยอดของ สินเชื่อเนี่ยนะครับทุกประเภทที่มันดีขึ้นนะครับการตั้งสำรองที่ลดลงนะครับก็ภาพรวมนะมันดีส่วนในปี 58 เนี่ยก็คิดว่า ภาพรวมของการเติบโตสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่อเรื่องของรถบรรทุกเนี่ยมันจะดีขึ้นมากๆนะครับเราดูได้จากการประมาณการของผู้ผลิตอย่างเช่นฮีโน่กับอีซูซุเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะมียอดขายเนี่ยขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
3.5 หมื่นคัน
ค่ะ
นะครับในปีหน้าในปี 58 เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ASK ก็น่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปเต็มๆแล้วเรากำลังเข้าสู่ช่วงภาวะดอกเบี้ยขาลงซึ่ง ASK จะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้ประโยชน์ค่อนข้างมากเพราะว่าโครงสร้างทางด้านเงินกู้ของเอเชียเสริมกิจเนี่ยก็จะเป็นเงินกู้ระยะสั้นนะครับจะเป็นส่วนใหญ่เกินกว่า 60% เป็นเงินกู้ระยะสั้นเพราะฉะนั้นก็จะได้เปรียบสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มสื่อสารเองนะคะคือข่าวเพิ่งออกมาแค่วันนี้วันแรกนะคะคุณประกิตประเมินผลกระทบยังไงบ้างคะในเชิงจิตวิทยา
ครับ ก็ถือว่าอย่างที่บอกครับมีโอกาสที่จะซึมซับทุกอย่างลงไปในข่าวนี้พอสมควรเพราะว่าลงมาก่อนล่วงหน้าหลายวันแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็กระแทกเต็มที่ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โอกาสที่มันจะลงต่อเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างนะฮะแต่ผมว่าไม่เยอะละนะครับ
ค่ะการลงมาเป็นจังหวะของการรับได้ไหมคะแล้วดูแล้วตัวไหนโดดเด่น
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สามารถรับได้ซึ่งตัวที่โดดเด่นแน่นอนก็คงยังเป็นตัวเดิมนะครับก็คือ Advance กับ InTouch นะครับ
ค่ะขอแนวรับทั้งสองตัวนี้ด้วยค่ะ
ในส่วนของ Advance นะครับผมก็มองว่ามันจะมีแนวรับสุดลึกเนี่ยอาจจะ 120 แต่คิดว่าคงไปไม่ถึงนะ
เท่าไหร่นะคะ 220
ครับก็แปลว่าตั้งแต่โซน 220 ถึง 227 เนี่ยมันสามารถรับได้ตลอดนะครับเช่นเดียวกับตัว
ค่ะ
InTouch นะครับก็โซนแนวรับมันจะอยู่ที่ประมาณสัก74.50 บาท นะครับอันนั้น
ค่ะ
74.50 บาทจนถึง 76.75 บาทเนี่ยก็ถ้ามาแถวนี้เนี่ยก็สามารถกด ซื้อเข้าไปได้นะครับ
ค่ะส่วน True กับตัว DTAC ล่ะคะมีมุมมองยังไงบ้างคะ
คือตัวดีแท็ผมยังไม่ค่อยเพราะว่าผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มด้วยกันนะครับแต่โกรทในปีนี้เราก็มองว่า Advance น่าจะโตดีกว่านะครับส่วน True เนี่ยเป็นอะไรที่แข็งแกร่งตัวมันเองอยู่แล้วนะครับสายแข็งมากแล้วเรามีหุ้นตัวนี้อยู่ก็คงถือต่อนะครับ
ค่ะก็ยังคงถือต่อนะคะกลุ่มพลังงานค่ะอัปเดตให้นิดนึงนะคะมุมมองล่าสุดเป็นยังไงคะ
ครับ กลุ่มพลังงานผมคิดว่ายังค่อนข้างมีโอกาสซึมลงมากกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าปตท.ประกาศผลประกอบการออกมาเรียบร้อยเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะจบนะครับแต่ว่าในระยะสั้นนี้เนี่ยเผอิญว่าตัวราคาน้ำมันเองเนี่ยก็ยังคอเกียร์นะครับถ้าตัวไนเมกก็ยังอยู่แถวบริเวณ50เหรียญหรือต่ำกว่า50เหรียญดังนั้นผมคิดว่ากลุ่มพลังงานช่วงนี้ก็คงยังไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นอะไรถ้าจะปรับเนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะตัวเช่นพวกกลุ่มโรงกลั่นอาจจะมีปรับเพิ่มขึ้นบ้าง นะครับ อย่าง IRPC หรือตัวบางจากนี่เป็นต้นนะครับ
ค่ะ กลุ่มของพลังงานทดแทนล่ะคะ
กลุ่มพลังงานทดแทนผมคิดว่ายั
ดู ยังคึกคักเหมือนเดิมนะคะ
งอาจจะต้องเป็นบางตัวซึ่งตัวที่เราชื่นชอบก็คงยังเป็นตัวกันกุลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ยังคงเป็นกันกุลนะคะ ขออนุญาตย้ำแนวรับแนวต้านของดัชนีวันพรุ่งนี้อีกนิดนึงค่ะ
ครับ
และกลยุทธ์ค่ะ
คือพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องรอดูการเคลื่อนไหวในช่วงเปิดนะครับเปิดตลาดถ้าไม่ได้ปรับลดลงต่ำกว่า 1,585 เนี่ยภาพมันก็ยังไม่ได้เสียหายรุนแรงนะครับส่วนถ้าจะปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยอยากให้รอดูการทดสอบ 1,600 1,605 จุดถ้ายังไม่ผ่านอีกครั้งนึงเนี่ยผมคิดว่าภาพมันจะไม่ดีละนะครับ
ค่ะ แต่ก็ยังคงโฮหุ้นต่อได้นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ selective buy เลือกเป็นรายตัวค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณประกิตสิริวัฒนเกียรติจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
มองว่าในวันพรุ่งนี้ ถ้าหากว่าเซ็ตเปิดไม่ต่ำกว่า 1,585 จุด คือภาพยังดูดีอยู่นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ก็ต้องไปลุ้นค่ะว่า 1,603 1,604 จุดนั้นจะเบรกขึ้นไปได้ไหม ถ้าหากว่าไม่ได้ ภาพก็ยังคงแกว่งๆอยู่ในบริเวณนี้แหละค่ะ 1,585 ถึง 1,604 จุดนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่าเซ็ตเปิดแล้วหลุด 1,585 นะคะก็ยังมีโอกาสค่ะที่จะลงไปด้านล่างได้อีกนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่ามีโอกาสที่จะลงไปทดสอบที่ประมาณ 1,560 1,550 นะคะ ส่วนด้านบนค่ะ เรายังคงไม่เห็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะเปราะบางนะคะ ยังคงเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งค่ะเซ็ตจะยังไม่ไปไหนนะคะ Selective Buy เลือกหุ้นเป็นรายตัวค่ะ ส่วนหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะคะ ข่าวเรื่องของการเลื่อนประมูล 4G ที่กระทบกับ sentiment นะคะต้องยอมรับนะคะว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราจับตาดูกันจริง ๆ หุ้นกลุ่มสื่อสารนั้นย่อตัวลงมาพักหนึ่งแล้วนะคะ แม้แต่ InTouch เองก็หลุด 80 บาทลงมาอย่างน่าฉงนนะคะ วันนี้กระหน่ำเทขายค่ะ ข่าวออกมาพร้อมกับแรงขายนะคะ ก็ต้องจับตารอดูค่ะว่าอาจจะยังมีแรงกดดันอีกนิดนึงยังไม่สะเด็ดน้ำนะคะ แต่ก็เป็นจังหวะของการทยอยสะสมหุ้นที่ดีสำหรับใครที่คาดหวังหุ้นที่พื้นฐานดีและปันผลสูงนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการลงทุนแบบถือระยะยาวนั่นเองนะคะ ส่วนหุ้นเด่นที่แนะนำนะคะก็ยังคงเป็นตัวของ ASK นะคะที่มองว่าแนวโน้มของธุรกิจน่าจะดีค่ะ นี่เป็นมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้หมดเวลาของ Stop Loss แล้วนะคะ ทิ้งท้ายกันด้วยโฆษณาในการไปเรียนหุ้นด้วยกันนะคะสำหรับนักลงทุนที่อยากจะตกปลาเป็นค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะไปร่วมสัมมนากับเราในวันที่ 28-29 มีนาคมนี้นะคะ เป็นหลักสูตรในการเรียนหุ้นที่พลาดไม่ได้จริง ๆ นะคะ ติดตามได้ในโฆษณานี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ หมวยธนวันและทีมงานลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
คลินิก Stop Loss Season 5 สัมมนาสุดยอดเทคนิคการลงทุนหุ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ Hybrid Investor หลักสูตรเข้มข้นผสมผสานพื้นฐานและเทคนิครู้จริง ทำกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advanced ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ปิง ประกิตสิริวัฒนเกต เจ้าของรางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแห่งปี IAA Awards for Analysis 2013 กับ Super Tricks เคล็ดลับการวิเคราะห์เพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระยะสั้น กลางและยาว ซัน กระทรวงจารุศิระ แชมป์สุดยอดแฟนพันธ์แท้ตลาดหุ้นไทย 2013 กับสุดยอดเคล็ดลับการลงทุนแบบ Hybrid Investor เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโต สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 28-29 มีนาคมนี้ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งได้ที่ 02 338 3000 กด 3 สนับสนุนโดย